เออ ไปแล้วมันจะเฮ้ย
เดี๋ยวจะเข้ามาเข้ามาอย่าง
โอเคเอา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาวเลยพาเคียว วันนี้อาจสิงงว่าคือใส่หมวกคือสิไปป่า วันนี้จะเออว่าไต้ตอบ่ไปไปหาหังตอเด้อจ้าเนาะไปกับไอ้พอดีไอ้ปั๊บบอกว่าเออเปรี้ยวไอ้มีหังตอตั้งสี่สี่หังว่าสั้นว่าสิพาไปจับจากหังนึงว่าสั้นพาไปโซเพิ่นแดวิถีชีวิตเวลาเพิ่นเอาตอเนี่ยเพิ่นเอาแบบใส่เด้อจ้าเนาะก็เลยว่าอ้าวกระจัดไปแล้วเด้อจ้ามันมันต้องใส่สุดแบบว่าสุดหมีสิมาใส่สุดแบบซี่บ่ได้ใส่สุดแบบซี่รับรองตอตอดไตพอดีเด้อจ้าเนาะใส่สุดเพื่อสิป้องกันตอตอตอดเฮาสิบ่ให้ตอได้แตะต้องโตเฮาเลยเดี๋ยวไอ้ปั๊บเตรียมอุปกรณ์ไว้ท่าอยู่แล้วเดี๋ยวไปเด้อจ้าตอนนี้เฮากำลังอยู่ที่บ้านนาดอกไม้ห่างจากโตอำเภออันวังสะพุงกับประมาณสิบกว่ากิโลมาแป๊บเดียวบ่ฮอดสิบนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวไปเบิงเดี๋ยวไปรู้จักกับไอ้ปั๊บเป็นไอ้เปรี้ยวเองนะจ๊ะเราเฮ็ดเขียงเนื้ออยู่นาดอกไม้เนาะไปไปกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะพาน้องสาวไปเที่ยวเอาต่อ
อยู่ไหน
อยู่คลองหัวครับ
ต่อหังไงบ่
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ไปไหนบ่
ใหญ่แต่พอใหญ่สัก
<laughs> แล้วสุดอีหยังอุปกรณ์อีหยังเดียเอาสิเตรียมสิไปนี่อุปกรณ์อย่างเดียอ่าชุดหมีเขาเรียกว่าชุดหมีโอเค
อุปกรณ์มี ชุดนี้ชุดหมีเอาต่อ
อ่า
สองชุดครับมื้อนี้เพราะว่าเสี่ยวน้องไปท้ายนำ
อ่ามีสองชุดโอเค โอเค <laughs> เตรียมพร้อมบ่ตอดมันบ่
เตรียมพร้อม อย่าเอาเรื่องตอดเดี๋ยวมันสิตอด
<laughs> เราจะไปด้วยอีหยัง
ไปรถหรูรถประจำตำแหน่ง เมียเมียเมียให้แค่นี้
เมียให้ขี่แค่นี้วะเธอไปเออถ้ามันขี่คันใหญ่หลายเดี๋ยวจะไปทางอื่นขี่ซ้ำนี่ไปปักซอยก็พอ
อ่าครับ อ่า
บอกว่าเมียให้แค่นี้นะแต่ก็ซูมไปทางนู้นไง
<laughs> เออ
ไปพร้อม
ไปพร้อม
ชุดสองชุดไป
ไปเฮา
เอา
เอาดำ <laughs> เอาไหม
เอาใหม่
โอ้ยมันสิไปฮอดบ่เนอกมื้อนี้นะ อืม
<laughs> มันจะไปฮอตปะเนี่ยรถประจำตำแหน่งได้แค่นี้โอเค
โอเคได้แค่นี้
ไป
ไปเลย
วันนี้เขียงเนื้อไม่ได้พาไปดูวัวแต่จะพาไปดูต่อ
อ่ะ โอเคจัดไป
ตามมา
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห่างๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆ
โอเค ตอนนี้เรากลับมาฮอดแล้วเด้อจ้าเนาะตรงที่มาเอาต่อเด้อจ้าเนาะเดี๋ยวแป๊บพายย่างไปบึง
จะมีอยู่สี่ลังเป็นตอที่เอามาเลี้ยงบ่แม่นตอที่มาอยู่เองเริ่มออกมาตั้งแต่ซ้ำกำปั้นนะ
อ๋อ อืมอืมอืม
เออมันก็มาให้มันไงอย่าไปหม้อหลายครับเสียว เออซูมมาอีกคนเราใจต้องถึง
โอ้บ่ได้ใส่อหย่างป้องกันเด้ออย่าอย่าสู้ห้าวเฮ็ดนำเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
มา
<laughs> นี่จ้ะนี่ต่อหังที่สี่แล้วทีนี้เวลาเขาสิเอามันเขาก็เอาเบิดเบิดลังเลยเปล่า
อ่าฮะ
อ๋อโอเคโอเค
แม่มันย้ายหนีแล้วเพราะว่ามันที่ตกแรงแล้วมันที่เริ่มหางแล้วนะ
อ๋ออันนี้ป่ะเออ
อ่า เดี๋ยวจะเข้ามาเข้ามาอย่าง
เฮ้ยเจ้าบ่ย่านเนื้อ <laughs> อุปกรณ์
ชุดหมีที่เตรียมก็มีแว่นมีรองเท้าบูทเรียบร้อย
<coughs> ชุดหมี
ชุดมันน้อยหรือคนมันไง
จักน่าสิคนมันใหญ่
อะไรใหญ่ไหม
<laughs> ใหญ่ทุกที่เลย
ใหญ่ทุกที่เลยเหรอ
อืมรู้สึกว่าจะติดนมนะ
ใหญ่ เออรู้สึกจะเป็นเด็กติดนม
<laughs> เอา
ก็จะเป็นประมาณนี้
รูดซิบก็บอกขึ้นไปเนี่ยจะสิรูดใส่อันนี้ก็คือชุดหมี่แล้วจ้ะเดี๋ยวรอก่อนต้องใส่หมวกเข้าไปนำอีกเพราะว่าเดี๋ยวมันสิตอดนะจ๊ะเนาะเพราะว่าถ้าตอดตอดนี่นะก็ถึงขั้นเอาสำบายตายได้เลย
อย่าเอาหลายเรื่องตอนนะ
<laughs> โอ้ต้องใส่แว่นตาอย่างซี่นะ
อ่า
อืมบาทเนี่ย นี่จ้ะชุดที่สมบูรณ์เนาะจ้ะ นี่เลยเป็นชุดหมี่นะจ้ะสิป้องกันหมดเลยปกติเนี่ยไอ้ปั๊บบอกว่าสิมีพัดลมทางในให้เนาะเพราะว่ามันฮ้อนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเขาสิจับลังต่อแค่ลังเดียวเนาะใส่เวลาบ่โดนอันนี้ก็สิหายใจยากเลยแบบนี้โอ้ฮ้อนอย่างฮ้อนคักวะโอ้ ชุดนี้ซื้อมาจากบ้านเนี่ย
สามพันห้า
อู้แพงเติบเนาะ
ตามมาครับมาเลยพร้อมลุย
โอเค สุดเรียบร้อยแล้วผู้บริใส่สุดนี่บ่สามารถเข้าไปได้แล้วจ้ะ เสียวๆอยู่เด้เนี่ย โอเค โอเคเดี๋ยวไปที่ยิ้มลงไหน โอเคเอา
ดูครับ
อุ้ย อืม อืม โอ้ปกล้าว่าเลย ขอยืนนิ่งๆกันด้วยจ้ะ โอ้โห โอ้ตกตกโอ้โหนี่จ้ะจะบอกว่ามันลุมตอดอย่างเดียวเลยมีความรู้สึกเลยเพิ่งตอดกล้องอีกพูนะกล้องจนว่าเปียกเบิดนี่บอกกล้าดิ้นเลยนะจ้ะยืนอยู่ซื่อเลยนี่นะโอ้โห อันนี้คือรังที่สอง อันนี้ประมาณจากเดือนไหนปั๊บ
สี่ห้าเดือนแล้วครับ
อู้ค่อยๆย่างก่อนย่าน
ถ้ามาซ้อนกันเนี่ยเหมือนเป็นชั้นที่สามเลยนะเนี่ยเออเยอะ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 อู้เห็นไหมอู้น่าออนซอนเด้
ต่อไปนี้
มาต่อไปนี้ที่หนึ่งเนาะ
หอมหอมหอมหุยๆครับสุกแล้วครับประมาณนี้ เรามา อืมมันจะประมาณนี้
จ้ะถ้าสุกแล้วก็แกะเอาไอ้ปั๊บแกะดู
สุกแล้วแกะครับสอนที่แกะต่อ
หลังจากนึ่งเบิดทุกอันแล้วนะจ๊ะนะยี่สิบห้านาทีนี่
วิธีว่ายักเอาสิเด็ดเด็ดหัวขาวๆนะครับเอาเบียงเครื่องกันมันจะค่อยง่ายเด็ดเด็ดหัวขาวนะครับเนี่ยเด็ดหัวขาวมัน ให้มันเห็นโตนะครับ โอ้บางอันก็หลุดออกมาเขาก็เคาะลงไปก็ได้
อันนี้รุ่นน้อยมัน
อืมบ่มันมีมันมีสองแบบต่อหัวเสือต่อยีแต่แถวจังหวัดเลยเอิ้นต่อขี้ค้าน
ต่อขี้ค้าน
อืมมันทางน้อยนี่ครับแม่มันที่ตัวน้อยนะพอเด็ดแบบนี้เขาก็คว่ำเลยฟับ
อืม
เคาะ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 ได้เห็นไหมครับมันบ่มี
ห้างนี่หมายถึงว่ามันกำลังใหญ่แล้วมันกำลังซี
มันที่ทิ้งห่างแล้วมันเบิดฤดูกาลมัน
อ๋อ
มันที่เป็นห่างล้างเพราะว่าตอมันที่มีตั้งแต่หลังเมษาหลังสงกรานต์
อืม
ภาษาบ้านเราเอิ้นเดือนหก
เดือนหก
เออจนฮอดปลายเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด ที่เข้าเดือนสิบเอ็ดก็ที่ห้างเบิดเลย
ท่านขอเอาอันนี้ลงนะ
เฮ้ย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 
ไว้บ้านไม่กลัว
เฮ้
ไม่กลัวเอามานี่เอามานี่
ย จับกินแล้วตัวตัวนี้ยังไม่ตายตัวนี้ยังไม่ตาย
แอบกิน
โอ้ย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 
ฉันไม่ได้ขอหน่อยฉันขอหน่อย
เออ เออ
อะไรนะฉันเธอไม่กลัวเลยเหรอ เธอกินเลยเหรอ
หลอกฉันไม่ได้
หลอกหลอกเธอไม่ได้เลยเหรอ
เอาอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นอยู่เลยอุ้ยดิ้นอยู่เลยอุ้ยอุ้ย
เว้ย
อุ้ยอุ้ย
no ว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่บุญลมกินให้เบิ้งนะครับคุกข้าวทาเกลือ
มื้อนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะสำหรับการหาตัวต่อของไอ้ปั๊บนะคะ ไอ้ปั๊บคนโก หลานพ่อใหญ่ลมคนโก เจ้าของเขียงเนื้อ
พ่อส้ม
นี่น่าจะเป็นทายาทอสูร
ญาติอสูรลายลายแรก
ลายแรก อี พี หน้าสิเป็นอีหยัง
อาที่พาน้องไปเที่ยวสวนน้อยครับอยู่แถวคอกงัวที่พาไปขุดที่ไหนอีอีสานเหรอเอิญกีโปม
อย่าลืม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามสาวเลยพาเคียวแถมด้วยเขียงเนื้อพ่อส้มนะ
<laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีครับบาย
อ่ะหวัดดีหน่อยยินหันมาหวัดดีหน่อยค่ะ
ยินหนอนลูกหนอนหนอนหนอนน่ากลัวยินหนอนหนอนน่ากลัว โอ้โหเป็นคนขี้ร้องไห้เลยใช่ไหมเห็นหนอนน่ะ <laughs>